ภายในคลิปนี้นะทุกคนผมได้ทำการติดตั้ง mod โจโจ้เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะต้องมาเล่น Minecraft โดยที่มี Stand เป็นผู้ช่วยนั่นเองนะครับทุกคนมี Stand คอยตามหลังผมอยู่นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการที่มี Stand เป็นผู้ช่วยนั้นมันจะโหดมันจะเก่งหรือมันจะฮาหรือมันจะอะไรต่างๆนะครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม ChifSoulz นั่นเองนะ โอ้ชื่อตัวเองทำไมมันลากยาวจังวะในวันนี้ก็อยู่ในเกมของมา Minecraft นั่นเองทุกคน ในคลิปนี้นะมีคนดูขอให้ผมเล่นเป็นโจทาโร่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่ผมเล่นเป็นไซตามะไปนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะในคลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของคุณคนนี้เลยนั่นเองนะครับที่ทำให้ผมต้องมาเล่นเป็นโจทาโร่นั่นเองนะก็ใน part หน้าใครอยากให้ผมเล่นเป็นตัวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะถ้าผมเจอคอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็จะมาขึ้นแบบนี้นะแต่ถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมเลือกเองก็ได้นะว่าผมอยากเล่นเป็นตัวอะไรนะทุกคนโอเคเอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนเราจะไปเริ่มเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า skin ผมยังไม่ค่อยเหมือนโจทาโร่สักเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนสักครู่หนึ่งนะสามสองหนึ่งไปมานี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลยครับทุกคนนี่ก็คือโจทาโร่นั่นเองนะแต่มันไม่ควรมีนี่ป่ะเออนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะทุกคนเฮ้ยแต่สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเพื่อนคู่ใจของโจทาโร่เลยนะครับทุกคนนี่นั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็คือสตาร์แพลทินัมสุดหล่อของเรานั่นเองโอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่แหละคือเพื่อนคู่ใจของโจทาโร่นะมาเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเล่นนะผมขอดูก่อนว่าไอ้ mod ตัวเนี้ยให้อะไรเรามาบ้างนะทุกคนนะถ้าใครอยากเล่น mod ตัวเดียวกับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอเลยนะครับทุกคนนะนี่ครับมันก็จะมีเอ่อเอ่อ item เยอะแยะแหละช่างมันเถอะทุกคนแล้วก็มีแผ่น disc Stand นะแต่ว่าในคลิปนี้ผมมาเล่นเป็นโจทาโร่เพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้เป็นสตาร์แพลทินัมนั่นเองนะครับทุกคนไปเริ่มเล่นกันเลยมาขั้นแรกก็ทำการเปลี่ยนเป็น Survival Mode นะโอเคแล้วก็ตัดไม้เลย โอ้โอ้อ้าวเมื่อกี้ยังตัดเมื่อกี้ยังยังตัดไม้ให้ดีๆเลยเออนี่ไงโอ้ทุกคนโอ้มันอำนวยความสะดวกมากโอ้โอ้ขอบใจมากโอ้ไม่ต้องมองแล้วเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไฟไหม้ป่าเดี๋ยวไปดูก่อนทุกคนตามมาตามมาตามมาสตาร์แพลทินัมตามมาอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาผดุงความยุติธรรมแล้วไหนไหนไหนมีผู้ก่อการร้ายหรือไงอ๋ออ๋อไม่ใช่ไฟป่าครับทุกคนไฟป่านะโอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากเลยดูสิทุกคนดู เอ้ยโอร่าด้วยโอ้มีเสียงโอร่าโอร่าด้วยโอ้ยเท่ว่ะนี่ทุกคนดูดิเฮ้ยคืออำนวยความสะดวกมากเลยคือตัดไม้แป๊บเดียวเสร็จอะเออเอ้ผมว่าถ้าจะตัดไม้เร็วขนาดนี้ผมว่าหินก็จะต้องเร็วด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวลองไปหาดูก้อนหินเออเฮ้ยมันลอยได้ไงวะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับว่ามันจะขุดก้อนหินได้เร็วหรือเปล่านะเออเดี๋ยวเราลองไปดูกันสตาร์แพลทินัม เฮ้ย จริงจัง เฮ้ยทุกคนคือสตาร์แพลทินัมนี่คือแบบโกงยิ่งกว่า pickaxe อีกทุกคนคือแบบเอ้ยไม่ใช่เด็โกงยิ่งฝ่ามือเราอีกอะทุกคนคือแบบเราแทบไม่ต้อง craft pickaxe อะเออเราสามารถใช้ Stand เราขุดหินได้เลยเห็นปะเนี่ยเอ้ยโกงเกินแล้วโกงเกินไปมาตอนนี้ผมก็ไม่อยู่ในเมืองแล้วนะเดี๋ยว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 มีลาวาลาวาอย่าเดินไปชนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะมันวางบล็อกไม่ได้ว่ะทุกคนเฮ้ยสวัสดีเจ้าซอมบี้ โอ้เหรอ โอ้เหรอโอ้เหรอโอ้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยสวัสดีเจ้า Enderman ตามไปที่น้ำขุดฐานให้หน่อยได้เลยครับนายท่านโอ้โหดีมากดีมากโอ้ยโอ้ยตัวอะไรโอ้ตัวอะไรได้นี่ทุก ทุกคนผมมีไม้เด็ดเว้ย สวัสดี ทุกคนดูนี่เป็นไง โอ้ยไม้เด็ดของผมเองนะไปขุดขุดฐานให้ต่อเรียกได้ว่าใน part นี้นะทุกคนผมแทบไม่ต้องทำโต๊ะ craft เลยเว้ยเออคือแบบ Star Platinum นี่ก็คือเหมือนเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งแล้วเออผมแทบไม่ต้องใช้โต๊ะ craft ในการ craft อุปกรณ์อะไรเลยเว้ยคือแบบเนี่ยอยากขุดเหล็กเนี่ยเห็นป่ะแต่มัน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 ก็อาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะมันดูกระจอกมากเลยอะเอ้ยผมอยากรู้ผมจะฆ่า Enderman ได้ป่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย sorry แล้วเวลาตายมันขึ้น to be continue ว่าในการ์ตูนด้วยโอ้โหโหในที่สุดนะตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์แบบครบมือครบตัวเลยทีเดียวนะไม่ต้องถามว่าไปเอามาจากไหนเสกมาแน่นอนเหมือน part ที่แล้วเสกในทุกทุก part เลย <laughs> แล้วผมจะลงไปยังไงดีวะเนี่ยอืมเฮ้ยมีน้ำอยู่ let's go เฮ้ยล่วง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เกือบล่วงอ่ะผมนึกว่า Star Platinum มันจะวางมาให้ผมเลยนะเนี่ยเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ Star Platinum เฮ้ยทุกคนเห็นเห็นช่องนี้บ้านช่องที่สองมันมีรูป Ender Pearl เฮ้ยอย่าบอกนะมัน warp ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโกงมากอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะจาก Star Platinum ขุดทองให้หน่อยสิ <laughs> ขุดทองให้หน่อย
スタープラチナワールド。
โอ้ยผมหยุดเวลาแล้วผมลงลาวาได้ไหมผมลงลาวาไปเลยว่าเอ้ยเอ้ยลงลาวาก็เจ็บเหมือนเดิมแล้วผมจะไปเอาทองไงวะนะกระโดดเก็บว้ายเฮ้ยเฮ้ยรอดได้ด้วยโอ้ยตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะผมก็มาเจออะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรทุกคนเฮ้ยมันคืออะไรวะเฮ้ยกอง
時は動き始め。
spawn โอ้ very good เฮ้ยเดี๋ยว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 ซอไปดินอมสวัสดี เร็ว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 
時は動き出す。
ตายเฮ้ยมีอีกหลายตัวเลยมีหลายตัวเลยช่วยด้วยซาไปดินอมโอ้ยเอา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 อะไรอ่ะ อะไรวะ ขุดให้หน่อยขุดให้หน่อยจ้าแพลตินัมผมไม่ขุดให้เลยเหรอโอ้ยตกใจตกใจเสียงซอมบี้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกพวกพี่ๆน้องๆซอมบี้ทั้งหลายข้ามาแค่เพื่อเปิดกล่องเฮ้ยหยุดได้แล้วเรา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 โอ้ยมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเกือบไปแล้วทุกคนเปิดกล่องเจอโอ้ยเจออะไร มันคือโอ้โอ้ไม่ได้มีของดีอะไรเลยเฮ้ยก่อนจะจาก มีของมาให้สวัสดีเนาะสวัสดีเนาะ โอ้เรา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 
時は動き出す。
ฮะบ้าน่ะเจ้าพวกนี้แข็งแกร่งกว่าสแตนเราอีกเหรอเฮ้ยไปอยู่แล้วขุดถ่านต่อจ้าวัยรุ่นชิวๆชิวๆโอ้มาถึงหมู่บ้านแล้วขอแวะพักหน่อยละกันไม่ไหวทุกคนเกือบตายลงเหมืองโอ้โหตายเถอะ โอ้ยไม่ได้ใช้ฉันไม่ได้จะใช้นายฉันจะกินขนมปังจะกินก็กินไม่ได้อะไรเนี่ยโอ้โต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 เต้สูงตายตายแน่ตายแน่ทุกคนเฮ้ยโอ้โหนี่เจ้าช่างกล้าดีมากเลยนะที่มาอยู่ข้างหน้าข้าเนี่ยซาบิจิโนสวัสดีโด เตรียมวิ่ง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 มันโดนโดนมันเล่นแน่โดนมันเล่นแน่ทำไมหนีเดี๋ยวผมรอ cooldown นิดนึงก่อนนะทุกคนแล้วเราจะเข้าไปโจมตีมันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วซาบิดิโน สวัสดี เสร็จ เสร็จ ตาย การมีสไตล์นี่มันเท่ขนาดนี้เลยเหรอเอาไหมเจ้าหนูเอาไหมเอาเหรอเอาพยักหน้าแต่กินไปแล้วอ่ะงั้นเอานี่ไปแทนแล้วกัน potato โอ้โหโอ้โอ้เอารับโอ้ดีดีมากรับของจากผู้ใหญ่ดีมากดีมากกำกำลังเลยทุกคนผมกำลังจะต่อยเด็กคนนี้เลย <laughs> เฮ้ยสวัสดี อุราเฮ้ยถ้าผมตีว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วสตาร์พิน้ำช่วยด้วยสตาร์พิน้ำมันมาเป็นมันมันมาเป็นฝูงเลยมันหมาหมูมันหมาหมูช่วยด้วยโอ้แย่ทุกคนเราเจอวายไลโอ้มันคือ giant เหรอมันคือซอมบี้ giant นะทุกคนเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเฮ้ยผมว่าผมจะต้องหยุดเวลาเว้ยซาบิดิโนสวัสดี มาแล้วก็ตามด้วยเรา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  ตายไหมเฮ้ยแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ตายซะ อ๋ออ๋อตายแล้วอ๋อแล้วอ๋อมันมันบ่นจะตายง่ายๆก็ตายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แย่แล้วครับทุกคนตรงฝั่งนั้นเหมือนจะมีเจ้า Wither อยู่นะเฮ้อด้วยความที่เราเป็นคนดีอะนะเสร็จฉันแน่ Star Platinum หวังว่านายคงจะทำประโยชน์ได้ดีนะมาครับทุกคนผมจะพาเจ้า Star Platinum ของผมนะไปฆ่าเจ้า Wither นะเออมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมรอมันบินต่ำๆผมจะใช้ท่าหยุดเวลาแล้วต่อยเว้ยอยู่ไหนเนี่ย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 เอ้ยเดี๋ยวผมผมผมต้องไปเข้าไปชิดต้องเข้าใกล้ไปชิด Star Platinum สวัสดี มาทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแกไปแกเลือดลดไปเยอะอยู่นะทุกคน เลือดลดไปเยอะอยู่เลือดลดเยอะอยู่เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วจะตายจะตายไปนึงไปนึงพักก่อนพักก่อน อุ้ยเกือบตายทุกคนมันอยู่บนหัวเราโอ้โหเจ็บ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 มากเฮ้ยเฮ้ย มันตามไม่อยู่เลยอุ้ยเจ็บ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 ใจเย็นใจเย็นมีรอมาใกล้ๆทุกคนเราจะหยุดเวลาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันอยู่บนหัวเราซอไปที่หนึ่งสวัสดี ต่อยถึงปะไม่ถึงก็ ไม่ถึงว่ะ เฮ้ยได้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 อู้แอบแอบแอบกูจะตายทุกคนจะตายเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วมันหนึ่งยังมีฮิวดีนะยังมีฮิวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ๊ะนั่นอยู่ไหนวะเฮ้ยมันไปไหนมันไปไหนอะมันมานี่ดิศัตรูของแกคือฉัน ซาบิดสวัสดี เรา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  โอ้โหเจ็บเจ็บวิ่งไม่ได้ทุกคน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษไปไหนแล้วไปไหนแล้วผมว่าแล้วทุกคนเราคงไม่มีทางสู้มันได้เราหนีไปดีกว่าเราปล่อยให้ที่นี่โดน Wither โจมตีไปดีกว่า <laughs> แล้วก็เจอ Star Platinum เราไปผจญภัยที่ใหม่ดีฝ่าที่นี่มันน่ากลัวเกินเจ้า Wither นั่นมันน่ากลัวเกินไป อะไรวะเนี่ยใครจะไปสู้ไหวอ่ะเฮ้ยทุกคนผมมาเจออะไรอ่ะมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง จะเปิดประตูแพทินัมอ่ะทุบประตูเลยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยลองลองเข้าไปทักทายเขาดิสวัสดีครับเจ้า Star Platinum นายทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันคือพลังดูดโอ้ว้าวตายซะตายสตาร์แพทินัมสวัสดี เรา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  ทีนี้เราก็ยึดสำนักนี้ที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมไม่รู้มันคืออะไรหรอกแต่มันเหมือนสำนักมากเลยใครรู้ใครมีข้อมูลอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะทุกคนผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะไอ้ยไม่เจออะไรกันเนี่ยขยันเจอของดีจริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นอุกกาบาตทุกคนเฮ้ยมันคืออะไรวะ เฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟหน่อย ดับไฟดับไฟ อะไร The Killer Virus คืออะไรอ่ะทุกคน ค่อยๆลงนะค่อยๆลง อุ้ยมีไฟเต็มเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Star Platinum เฮ้ยมันคือแร่เว้ยทุกคนมันคือแร่อะไรอ๋ออ๋อร้อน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 อะไรอ่ะยังไม่ได้โดนไฟเลยนะมันร้อนเลยวะ อ๋อมันคือไวรัส <laughs> ผมติดไวรัสตายโอเคครับทุกคนในคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้กันแล้วนะครับทุกคนสนุกมากๆเลยนะสำหรับการเล่นเป็นโจทาโร่แล้วก็มี Stand เป็น Star Platinum นะทุกคนเออเป็นไงถ้าทุกคนชอบอยากให้ผมทำอะไรแบบแบบนี้อีกเออแล้ว part หน้ามีไอเดียอะไรอยากให้ผมเล่นเป็นใครเล่นเป็นตัวอะไรจากอนิเมะเรื่องไหนคอมเมนต์มาเลยครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้นะเออใน part นี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบายเอออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะก็ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว